สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 29 พฤษภาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะ ปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรในเมืองหยุนลินยังคงรุนแรง เนื่องจากโครงสร้างประชากรเข้าสู่ช่วงสูงอายุ แต่ระเบียบของกระทรวงแรงงานระบุว่า หากนายจ้างมีการจ้างแรงงานผิดกฎหมายจะถูกปรับรายหัว และนายจ้างมักจ้างแรงงานผิดกฎหมาย 4-5 คน ทำให้ต้องถูกปรับหลายแสน แต่เพื่อบรรเทาภาระของเกษตรกรเทศบาลหยุนลินจึงปรับเกณฑ์การคิดค่าปรับเป็นแบบคิดตามจำนวนคดีแทน โดยจะปรับคดีละ 150,000 ดอลลาร์ไต้หวัน
ต้นหอมที่เพิ่งเก็บเกี่ยวยังคงต้องอาศัยแรงงานคนในการคัดแยกและจัดเรียงก่อนส่งขาย เนื่องจากในปัจจุบันยังไม่มีเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพเพียงพอเข้ามาช่วย
人讲，无见较清气，你我专这，这嘛爱念了，顶无通啊，你看。
ขณะเดียวกันสวนถั่วในบริเวณนี้ก็จำเป็นต้องใช้แรงงานคนคัดถั่วทีละฝัก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เนื่องจากยุนลินเป็นเมืองเกษตรกรรมขนาดใหญ่ ภาวะประชากรสูงอายุส่งผลให้งานภาคเกษตร รวมถึงภาคการผลิตดั้งเดิมในพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างต่อเนื่อง โดยในปีที่ผ่านมาทางเทศบาลได้สั่งปรับรวมทั้งสิ้น 143 รายการ เนื่องจากนายจ้างในพื้นที่ว่าจ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายจำนวนมากกว่า 100 คน
依照就业服务法的部分，如果容留非经核可的一个外国人工作的部分的话，那这边最低罚是15万到75万。
ตามระเบียบของกระทรวงแรงงาน หากนายจ้างว่าจ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายจะถูกปรับ 150,000 เหรียญไต้หวันต่อแรงงาน 1 คน ส่วนแรงงานจะถูกส่งตัวกลับประเทศพร้อมถูกปรับ 30,000 เหรียญไต้หวัน เนื่องจากพื้นที่เกษตรกรรมมักจ้างแรงงานครั้งละ 4-5 คน ซึ่งอาจต้องเผชิญโทษปรับสูงหลายแสน ทางเทศบาลเมืองหยุนหลินจึงใช้จำนวนคดีเป็นเกณฑ์ในการพิจารณา โดยกำหนดโทษปรับขั้นต่ำของแต่ละคดีไว้ที่ 150,000 เหรียญไต้หวัน
ช่วงก่อนเทศกาลไหว้บะจ่างประเทศจีนส่งเรือตำรวจทะเล4ลำเคลื่อนไหวรอบเกาะจินเหมินติดต่อกัน2วัน ในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมไต้หวันเผย พบเครื่องบินและเรือรบอยู่รอบเกาะไต้หวัน อดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวได้ออกมาเตือนว่าจีนอาจเตรียมบุกไต้หวันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
呼叫中国海警146洞沟。
เจ้าที่ยามฝั่งของเกาะจินเหมินเดินเรือประกบคู่กับเรือจีนจำนวน 4 ลำ ซึ่งอ้างว่ากำลังออกลาดตระเวนโดยฝ่ายจีนมีพฤติกรรมก่อกวนอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเรื่องปกติ เฉลี่ยเดือนละ 4 ครั้ง ครั้งละประมาณ 2 ชั่วโมง ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งช่องแคบไต้หวันและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคคณะกรรมการกิจการทางทะเลไต้หวันระบุว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพบชาวจีนลักลอบเข้าเมือง 27 กรณีโดยมาจาก 15 มณฑลของจีน จึงไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าอาจเป็นปฏิบัติการที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมพบเครื่องบินรบจีน 31 ลำ เรือรบจีน 9 ลำ และเรือของทางการจีนอีก 1 ลำ ก่อกวนไต้หวันอย่างต่อเนื่อง โดยอดีตเจ้าหน้าที่ของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเตือนว่าจีนอาจกำลังเตรียมการเพื่อปิดล้อมไต้หวัน
This is a signal that China may be preparing actions short of an invasion against Taiwan in the next few years.
โทมัสอดีตเจ้าที่สภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐชี้ว่าการซ้อมรบที่มีชื่อว่าสายฟ้าฟาดช่องแคบ 2025A ของจีนซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนบริเวณรอบช่องแคบไต้หวันนั้นถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงแผนการบุกไต้หวันในอนาคตอย่างไรก็ตามจีนอาจไม่ใช้กำลังทหารบุกยึดโดยตรงแต่อาจใช้มาตรการปิดล้อมหรือตัดขาดไต้หวันจากโลกภายนอกแทนนอกจากนี้เขายังย้ำอีกด้วยว่าสหรัฐให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการรักษาสถานะปัจจุบันในช่องแคบโดยพันธมิตรต้องประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการปะทะขึ้น
คดีฆาตกรรมหั่นศพต่อเนื่องที่เกิดในนครเกาสงเมื่อต้นปีได้สิ้นสุดการสอบสวนแล้วเมื่อวานนี้ โดยจางเจี้ยจงถูกตั้งข้อหาฆ่าพี่ชาย พี่สะใภ้และหญิงสาวอีกหนึ่งคน ก่อนจะชำแหละศพและโยนทิ้งที่ท่าเรือเกาสง แม้เขาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่อัยการยื่นฟ้องขอให้ศาลตัดสินประหารชีวิตถึง 3 ครั้ง เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา จางเจี้ยจงถูกส่งตัวไปพิจารณาคดีที่เกาสง หลังถูกกล่าวหาว่าฆ่าหันศพเหยื่อ 3 ราย ทางอัยการส่งฟ้องขอให้ลงโทษประหารชีวิต 3 ครั้ง ฐานฆ่าคนโดยเจตนา คดีนี้จางเจี้ยจงได้ฆาตกรรมถึง 3 รายต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้วถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ โดยใช้วิธีการรัดคอจนเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตรวจพบของกลาง เช่นค้อน กรรไกร ซึ่งอาจเป็นอาวุธที่ใช้ในที่เกิดเหตุในขณะเดียวกันจากร่างผู้เสียชีวิตที่นำขึ้นจากน้ำและการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่เชื่อว่านายจางเจี้ยจงมีเจตนาฆ่าผู้เสียชีวิต แต่อย่างไรก็ตามเขายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นอกจากนี้ศาลเห็นว่าพฤติการของเขามีมูลและอาจก่อเหตุซ้ำ จึงมีคำสั่งให้อายัดตัวห้ามเยี่ยม 3 เดือน มันเทศเผาในร้านสะดวกซื้อของไต้หวันได้รับความนิยมอย่างมาก มียอดขายรวมกว่า 40 ล้านหัวต่อปี ซึ่งเป็นพันธุ์ไถหนงเบอร์ 57 ทั้งหมดโดยมันเผาชนิดนี้มีเนื้อนุ่ม แน่น มีกลิ่นหอมหวานเฉพาะตัว เนื้อไม่แฉะเหมาะกับการแปรรูป จึงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย
มันเผาในร้านสะดวกซื้อขายดีโดยบางสาขาไม่ถึงบ่ายสองก็ขายหมดแล้วมันเผาที่วางขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อของไต้หวันคือมันเทศสายพันธุ์ไถหนงเบอร์ 57 ซึ่งเป็นผลผลิตจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างพันธุ์พื้นเมืองไต้หวันที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงกับพันธุ์สหรัฐที่นุ่มนิ่มถูกปากไถหนงเบอร์ 57 ถูกคัดเลือกจากลูกผสมกว่า 1,000 สายพันธุ์ได้รับการพัฒนาขึ้นเมื่อ 70 ปีก่อนและยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน
它不会水水的，然后它也不会太干，那它做出来呢特别的香，甜度又很高，消费者喜欢是最重要的一件事情。
ผู้ประกอบการกล่าวว่ามันเทศสายพันธุ์นี้นอกจากจะเหมาะกับการเพาะปลูกในไต้หวันแล้วยังสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบตั้งแต่การเผาแบบดั้งเดิมการเผาแล้วนำไปแช่เย็นรวมถึงการทำเฟรนช์ฟรายมันแผ่นอบกรอบตลอดจนเครื่องดื่มลาเต้มันเทศอย่างไรก็ตามในอดีตมันเทศสายพันธุ์นี้ก็เคยเผชิญกับวิกฤตใหญ่ถึง2ครั้งโรคไวรัสในพืชที่ระบาดในช่วงทศวรรษที่ 1970 ทำให้มันเทศได้รับความเสียหายถึง 70% ต่อมาในช่วงทศวรรษที่ 1990 โรครากเน่าโคนเน่าก็ส่งผลให้ผลผลิตลดลงอย่างมาก
当然，最大的爆发点就是我们从平民美食走入超商。你在四大超商里面，啥物拢有啦。啊，毋过咱的番薯呢，就是走入你我的生活。
มันเทศสายพันธุ์นี้มีพื้นที่ปลูกในประเทศราว 10,000 เฮกตาร์ครองส่วนแบ่งในตลาดสูงถึง 85% โดยได้ก้าวผ่านความยากลำบากในอดีตจนประสบความสำเร็จด้วยยอดขายมันเผา 40 ล้านหัวต่อปี ใน 4 ร้านสะดวกซื้อรายใหญ่ของไต้หวัน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญไต้หวัน ถือเป็นยุคทองของมันเทศเลยทีเดียว
ช่วงที่ผ่านมาพบฝูงวาฬหัวทุยจำนวนมากอยู่นอกชายฝั่งเมืองฮัวเหลียน อีกทั้งยังมีแม่ลูกวาฬหลายคู่ ผู้ประกอบการทัวร์เผยปกติฤดูที่จะเห็นวาฬเหล่านี้คือช่วงเดือนมีนาคม แต่ในปีนี้กลับมาช้ากว่าปกติ วาฬหัวทุยตัวใหญ่โผล่ขึ้นเหนือน้ำ พ่นน้ำหายใจสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว รอบๆมีวาฬมากกว่า 10 ตัว และเป็นคู่แม่ลูกอีกหลายตัว ทำให้ได้รับเสียงฮือฮาจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ผู้ประกอบการทัวร์เผยว่าปีนี้วาฬหัวทุยมาช้ากว่าปกติ คาดว่าอาจเกี่ยวกับอุณหภูมิและกระแสน้ำ ผู้เชี่ยวชาญเผยฤดูของวาฬหัวทุยจะอยู่ที่เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของวาฬหัวทุยก็ถือว่าเป็นการเปิดฉากฤดูร้อนในปีนี้อย่างเป็นทางการ ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพการปล่อยเพนกวินกลับคืนสู่ธรรมชาติที่อาร์เจนตินา แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ